ทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณอ๋องคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะคุณอ๋องในนาทีนี้แล้วตลาดหุ้นไทยนะคะ ชนแล้วย่อลงมานะคะ
ครับ คือ
มอง
วันนี้นะครับผม ผมพยายาม follow ไปเป็นแต่ละ step แต่ละ step นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองไม่ผิดเนี่ย คือจากที่ลงมา ลงมาตั้งแต่ ที่ทำย่อที่ประมาณหนึ่งตองห้านะครับ หนึ่งตองห้าลงมา panic sell วันจันทร์ใช่ไหมครับ ที่หนึ่งสี่สี่เจ็ดเนี่ย อันนี้โอเคละอาจจะเป็น เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ ของ B นะ ซึ่งใน B จะมีสามคลื่น เป็นสามสามห้าลงสาม ลงสามออกด้านข้างสามแล้วตอนนี้ขา C cat ของ ของที่เป็น A ลงมานะครับ ถ้าเดาว่าผิดจะมีอันช็อตหนึ่งลงมา ลงมาทำประมาณสัก downside ประมาณหนึ่งสี่เก้าศูนย์หนึ่งสี่แปดศูนย์ประมาณนี้แล้ว ภาพข้างหน้าจะฟื้นตัวได้ดีนะครับ ปรากฏที่ฟื้นตัวมาตั้งแต่วัน วันไหนวันอังคารใช่ไหมแล้วก็วันพุธตอนเช้าเนี่ย อันนี้มันเป็นเหมือนเป็นคลื่นสีสีย่อยในขา C cat อะแล้วตอนนี้จะลงเป็นคลื่นห้าละ นะครับ ซึ่ง target เนี่ย เคยบอกไปว่าไอ้ downside ประมาณหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดถึงประมาณหนึ่งสี่เจ็ดสี่ใช่ไหมอันนี้ผมปรับขึ้นมาละอืมลงรอบเนี้ยน่าจะเห็นประมาณสักหนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะครับ เพื่อ จบรอบที่ลงมาแต่หนึ่งตองห้าลงมาทำเนี่ย bottom แถวประมาณหนึ่งสี่แปดศูนย์เนี่ย ซึ่ง น่าจะได้เห็นในในเย็นนี้นะ หรือว่าประมาณ ครึ่งวันพรุ่งนี้อาจจะลงมาหรือวันศุกร์ แล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะเริ่มฟื้นตัวอย่างอย่างดีละนะครับ อันนี้คือ time frame ของตัวเซ็ตนะครับ สรุปก็ ตอนนี้จะลงมาอีกช็อตหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ คืออย่าอย่า panic นะ คือเห็นว่าลงลงแบบว่าทำไมพันห้ายืนไม่ได้ลงมาขายหุ้นอะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใจเย็นนะครับอืมแต่ถ้าถ้าเป็น trading ระยะสั้นนะมีกำไรขายไปก่อนนะครับ แต่ตัวที่ติดไว้อยู่ด้านบนเลยยังไม่ยังไม่คืนทุนนะอันนี้ใจเย็น เพราะว่าคาดว่าเซ็ตจะลงมา bottom ประมาณ หนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ แล้วก็จะฟื้นตัวได้ คาดว่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะฟื้นตัวได้มาหา target ที่มองก็คือช่วงสักประมาณ หนึ่งห้าสามศูนย์ ประมาณเนี้ย ครับผมอันนี้คือภาพตลาด นะครับ ด้านของ ตัวหุ้นนะครับ ตัวหุ้นก็ ถ้าเป็นตอนเช้าจัสมินนะจัสมินก็ยังยังได้นะครับดู ห้าจุดหกห้า ไม่ต่ำกว่าสี่ต่อด้านบนมีประมาณ หกจุดสาม นะครับจัสมิน เอ็ม ที แอล เอส ก็ต้องดูถ้าต่ำกว่า สิบแปดจุดสาม ไม่ดีนะครับแสดงว่า จะยังไม่ขึ้นนะครับที่มองไปอาจจะผิดถ้าต่ำกว่า สิบแปดจุดสาม นะครับต้อง cut loss ตอนนี้ยังไม่ถึงก็โฮไว้ก่อน ด้านของ ดับเบิลยู ไอ เค เนี่ยนะเริ่มลงมาแล้วฮะ ก็ชนแบบ แนวต้านนะครับที่มองระยะสั้นประมาณสัก สี่จุดหก ประมาณเนี้ยเออก็ขึ้นมา สี่จุดหกหก นะครับก็เริ่มลงละตอนนี้ก็ถ้าวันนี้ปิดต่ำกว่า สี่จุดสี่สอง เนี่ยถ้าเกิดว่ารอบย่อยจะครบละแล้วก็อาจจะลงมาหาประมาณสัก สี่จุดสาม ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับเป็นช่วงพักตัวจากที่ขึ้นมาพรวดเดียวจากราคาเท่าไหร่อ่ะ สามจุดเก้า อ่ะอืมขึ้นมาเกือบเกือบ สี่จุดเจ็ด อ่ะอืมอันนี้เป็นรอบย่อยแล้วอาจจะพักตัวก่อนนะครับถ้าจะซื้ออย่าพึ่งนะครับใจเย็น กลับกันถ้าอีกครึ่งใครยังไม่ได้ขายนะเอ่อถ้าหลุดต่ำกว่า สี่จุดสี่สอง ควรจะขายเหมือนกันนะครับ ด้านของ ด้านของตัว B แดงก็ยังซื้อได้นะครับเออ B แดงก็ยังชอบอยู่ B แดง บี เอ อย่างเงี้ยเออยังซื้อได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ ซีรีส์ ยู อืม ซีรีส์ ยู เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ มันลงมาเร็วเหมือนกันเนี่ยจะได้จะให้ short ซะหน่อย เก้าสี่สี่ เก้าสี่สี่ ถัดไปมี เก้าสี่ศูนย์ และ เก้าสามห้า target นะครับก็ สี่จุด สี่จุดแล้วก็ประมาณเก้าจุด อืมผมว่าต้องเล่นเร็วแหละคือถ้าถ้าเกิดว่าเปิด short นะแล้วก็ประมาณ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามห้า เก้าสามหก ประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้าจะไม่ไม่ short นะ ผมว่ารอ open long รอบหน้าเลยจะได้ upside ที่เพิ่มควรนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นรอบใหญ่ผมว่าเดี๋ยวรอรอเปิด long ที่มันลงมาประมาณสักต่ำกว่าเก้าสี่ศูนย์ เก้าสามห้าประมาณนี้แล้ว open long นะครับอืมโอเคสรุปก็เดี๋ยวจะรอก่อนมัน short ไม่ทันแล้วล่ะอืม downside มันไม่ค่อยเยอะ ครับผมแล้วก็ทองคำ wait and see เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
อืมสรุปก็เอ่อซีรีส์ยูอาจจะไม่ทันแล้วผมว่ารอใจเย็นให้มันสร้างฐานได้ด้านล่างประมาณสักเก้าสามห้า เก้าสี่ศูนย์ประมาณนี้ซึ่งผมเป็นมองเป็น target นะครับแล้วก็จะสามารถฟื้นตัวได้ เทียบเซ็ตก็ประมาณหนึ่งสี่แปดศูนย์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับผมอืม
อืมอ่าหมดแล้วเนาะตลาดก็รอย่ออีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ
หมดแล้วครับ เออรอย่ออีกรอบใช่อีกรอบหนึ่งเท่านั้นครับผมแล้วก็จะฟื้นตัวได้ดี
อ่าเป็นไปตาม
ครับ
step นะอืม
อืมอดทนไว้ก่อนครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามคำถามเยอะๆเดี๋ยววันไหนว่างๆจะถามให้เยอะกว่านี้นะ
ครับได้ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ